โอ้กาบู กาบู อืม <laughs> มักขนาดแล้วกาบูยามจันทร์เล่นน้ำ อะไรขากบขาเขียดเราฟัง ลันดีดีพี่น้องจะว่าจักสิมานบ่มาน โอ้มีเสียงดินอยู่ คือคือคือ คันเสียงดินนี่บ่ค่อยใหญ่เด้ตัวใหญ่แท้มันบ่ดิ้นเด้สิบอกให้ โอ้โห มีอยู่พี่น้องสองตัว เข้าคู่เลย เข้าเป็นคู่เป็นคู่เลย กระโดดดงแดงดงแดง